สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ อัปเดตรายงานครับพี่น้องครับ 5 โมงแลงครับ 17:00 น. ครับพี่น้องครับ ป๋าโกรายงานอัปเดตส่งงานบอสน้อยครับพี่น้องครับ มื้อนี้รถบัสเฮาจอดอยู่ถนนเด้อพี่น้องครับจอดอยู่ละ ข้างวัดครับพี่น้องจอดอยู่ข้างวัดในวัดพื้นที่จำกัดเหมือนเดิมครับพี่น้องครับวัดนี้ครับ โกสุมพิสัยครับอำเภอโกสุมพิสัยครับ อำเภอเดียวกันครับ หมอลำนี่แหละครับพี่น้องครับ อันตรายแน่รถหลายๆพี่น้อง รถตู้รถพ่วงรถ ยังก็แล่นเส้นนี้ครับ ครับรถพระอาจารย์มาแล้วครับ รถพระป๋าอำนาจครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับเพิ่นมาแต่บ้านแพงพุ่นละ ครับตอนนี้ครับกำลังหา หม่อง จอดอยู่ครับรถพระพื้นที่จำกัดครับ คุณนะครับเต็นท์ครับพี่น้องครับ สุดยอดมากเลย เต็นท์ใหญ่ เต็นท์ใหญ่น่าจะบ่ได้ลงมั่งมื้อนี้ฮะหวัดดี หวัดดี ว้าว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 ผู้ใดมานี่ โอ้พระเอกเฮามื้อนี้นางเอกมานำ โอ้สุดยอดครับหลายแคบหลาย แคบมากเลย อัปเดตสถานการณ์ครับ หลังเวที เอาแล้วเอาแล้วเอา เกิดอะไรขึ้น ครับพี่น้องครับเต็นท์พระเอกน้อยมานะครับพี่น้องครับ วันนี้สังกะสีปะแต้มครับเห็นสังกะสีมาแล้วครับ รถลังลูกๆกำลังลง กำลังลง แคบบ่พี่น้องแคบได้ผมว่า แต่ว่าวันนี้รถลังอยู่ข้างในครับ วันนี้ลังอยู่ข้างใน หาเต็นท์บดหน่อยก่อนพี่น้อง อยู่จังไดเนาะเต็นท์นี่แหละองค์หญิงเพิ่น ยังบ่แม่นพี่น้อง ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เพิ่นบ่ทันได้กาง เพิ่นมีแต่กางไว้ครับ มัดรวมกันไว้ครับ ครับ เต็นท์อุ๋งอิ๋ง ผู้กางเพิ่นยืนอยู่พุ่นครับพี่น้องครับ เพิ่นยังบ่ทันได้ เพิ่นกางแล้วครับ แต่บ่ทันได้แอ้มครับพี่น้องครับ เอ้า อันนี้เต็นท์ลูกสาวอุ๋มแอม ลุงอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อ๋อมแอมเฮา อยู่พู้นแล้วครับ ทางเข้ามาครับ เต็นท์แถวๆของพระเอกน้อยมานะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นคอสตูมขนครับพี่น้องครับ ควันไฟครับ เต็นท์พระเอกน้อยเฮามานะก็อยู่แถวๆประตูทางเข้าพุ่นครับพี่น้อง ที่ป๋าโก้ย่างเข้ามาอยู่ทางซ้ายมือเด้อพี่น้องครับ แดงๆครับ เป็นนางเอกครับ ออมแอมครับ สีแดง ติดเลยแพงเลย เมื่อคืนเพิ่นปังครับ มาลัยเงินแสนเพิ่นแตก ออมแอม นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ นี่ก็เต็นท์พระเอกวัดก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละครับผม เอา อัปเดตสถานการณ์ข้างหลังครับพี่น้องครับ ส่วนของพระเอกมานะน้อยก็อยู่ข้างรถพ่อใหญ่ยุทธครับ นี่ครับ ข้างรถพ่อใหญ่ยุทธครับ ป๋ายุทธเรา ทั้งรถตู้พระนี่แหละครับพี่น้องครับ รถตู้พระ นี่รถป๋ายุทธ รถพ่อใหญ่ยุทธครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นพระเอกน้อยนะฮะ FC พ่อ FC แม่ผู้ใดสิมาหาลูกชายก็จับหลักไว้ครับ ตอนนี้ทีมหมอลำบ่นอนเฮาเวทีโครงสร้างกำลังจะเรียบร้อยครับ โครงสร้างกำลังสิเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนหน้าเวทีครับ มาเบิ่งครับ เหลือหน่อยเหลือหลายปานใด แต่ว่าสาดอาญะแล้วครับ บัตร 120 ว่าซั่นบ่ครับ ถามชาวบ้าน ถามผู้มันอยู่นี่ บัตรละ 120 บาทครับ นี่ครับ สาดเสื่อ หันหน้าเข้าโบสถ์ครับ มื้อนี้เวทีหันหลังเข้าครับ ดวงตะเวนครับ ครับ ดวงตะเวนเฮากำลังสิตกดินครับ เวทีเฮา โครงทัดกำลังเอาลงครับ โครงทัด รถผู้ใหญ่วัน เฮ็ดหยังกันเนาะจุ่มกันอยู่ โรงทานบ่ครับ น่าจะเป็นโรงทาน พอโรงทานก็น่าจะไข่ปลาผ้าโชคประมาณนั้นครับ ไข่ปลาผ้าโชควะ เอา สมัยก่อนผมเอิ้นแต่ซิมซี่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านผมเมืองอุบล นี่ครับสาดเสื่อบริเวณหน้างานครับ อาญะละพี่น้อง จากหน้าเวทีมาหาหน้าโบสถ์ ประมาณ30 เมตรครับพี่น้องครับ30 คูณ 40ครับ30 คูณ 40ครับมื้อแลงครับผืนผ้าครับหน้าเวที มาทันกะทันครับมาบ่ทันก็บ่มีหม้องยืนนะครับพี่น้องครับ มาทันก็ทันมาไม่ทันก็ไม่มีที่ยืนครับ โอ้เพิ่นเขียนว่าจังไดน้อจองสาด เย็นฉ่ำเจริญธรรม เอา จองเสื่อจองสาดกัน มาก่อนนั่งก่อนมาช้าไม่มีที่นั่งไม่มีที่ยืน ครับผมเอาอัปเดตสถานการณ์โดยปายูสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ติดตามชมคลิปป๋าโก้เด้อพี่น้องครับ ส่งงานบอสน้อยครับพี่น้องครับ อัปเดตเต็นท์เวทีสาดเสื่อครับหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อำเภอโกสุมพิสัยครับบ้านหนองผือครับตำบลหนองบัวครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ